สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Human บุคคลพลิกโลก ซีรีส์ที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับมนุษย์ผู้กำหนดทิศทางประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่ด้วยอำนาจดิบ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวข้ามยุคสมัย และใน อี พี ที่ สอง นี้ เราจะก้าวข้ามจากมหาจักรวรรดิแรกของโลกอย่างเปอร์เซีย มาสู่ยุคโรมัน เพื่อเปิดตำนานของคอนสแตนตินที่ หนึ่ง หรือที่โลกรู้จักในนามคอนสแตนตินมหาราช Constantine the Great ผู้ที่ไม่ได้เพียงแค่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือ มนุษย์ผู้ผนึกศาสนาเข้ากับอำนาจรัฐ และเปลี่ยนโฉมหน้าของคริสตศาสนาจากชนกลุ่มน้อยที่ถูกไล่ล่า ให้กลายเป็นศาสนาหลักของโลกตะวันตก อี พี ที่ สอง คอนสแตนตินมหาราช ผู้เปลี่ยนโฉมจักรวรรดิโรมันด้วยไม้กางเขน ตอนที่ หนึ่ง สู่บัลลังก์กษัตริย์ สามร้อยหก ถึง สามร้อยสิบสอง คริสตกาล คอนสแตนตินที่ หนึ่ง หรือชื่อเต็มๆว่า ฟลาวิส วาเรริอุส คอนสแตนตินุส เกิดในเมืองไนซัส ในเซอร์เบียปัจจุบัน ราวปีคศ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ พื้นเพของเขามาจากการเมืองและการทหารโดยแท้เลย คุณพ่อของเขาคือ ฟลาวิส คอนสแตนติอุส เป็นนายทหารผู้เก่งกาจในกองทัพโรมัน และภายหลังก็ขึ้นเป็นหนึ่งในจักรพรรดิสี่เสาหลักที่ปกครองจักรวรรดิโรมันในระบอบจตุราธิปไตย หรือเททราคี ส่วนคุณแม่ของเขา เซนต์เฮเลนา แม้จะเป็นสามัญชน แต่ก็มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของคอนสแตนตินไม่น้อยครับ คอนสแตนตินเริ่มต้นอาชีพด้วยการรับราชการทหารในเขตตะวันออก ก่อนจะถูกเรียกตัวไปตะวันตก เพื่อร่วมรบกับพ่อของเขาในบริเตนเนีย และแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงในปีคศ สามร้อยหก เมื่อจักรพรรดิคอนสแตนติอุสผู้พ่อสวรรคต ที่เมืองเอโบราคุม หรือเมืองยอร์กในอังกฤษปัจจุบัน ทันใดนั้น กองทัพของเขาก็พร้อมใจการประกาศให้คอนสแตนตินเป็นอัลกุสตุส หรือจักรพรรดิทันที แน่นอนครับว่าการได้เป็นจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะมันหมายถึงการเข้าสู่สงครามกลางเมืองที่ซับซ้อนและดุเดือด เพื่อกำจัดคู่แข่งคนอื่นในระบอบจตุราธิปไตย เพื่อเป็นผู้ปกครองโรมันแต่เพียงผู้เดียว และศัตรูที่สำคัญที่สุดที่เขาต้องเผชิญคือแม็กเซนติอุสครับ ตอนที่ สอง สะพานมิลเวียน สัญลักษณ์แห่งชัยชนะและศรัทธา แต่หมุดหมายสำคัญที่ทำให้คอนสแตนตินกลายเป็น The Human บุคคลพลิกโลกอย่างแท้จริง อยู่ที่การต่อสู้กับแม็กเซนติอุสในปีคศ สามร้อยสิบสอง ณ ยุทธการที่สะพานมิลเวียน หรือ Battle of the Milvian Bridge ครับ ก่อนหน้าการรบครั้งสำคัญนี้เองครับ ที่ตำนานได้บันทึกปรากฏการณ์อันอัศจรรย์ไว้ ว่ากันว่า คอนสแตนตินได้เห็นนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์ โดยเป็นเครื่องหมายไม้กางเขน หรือที่รู้จักในนามไคโร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูคริสต์พร้อมกับประโยคภาษากรีกที่แปลได้ว่า ด้วยสัญลักษณ์นี้ท่านจะพิชิต เขาจึงตัดสินใจให้วาดสัญลักษณ์นี้ลงบนโล่ของทหาร ก่อนจะนำทัพเข้าโจมตี ผลลัพธ์คือชัยชนะอย่างเด็ดขาด แม็กเซนติอุสจมน้ำตายในแม่น้ำไทเบอร์ และคอนสแตนตินก็ได้ยึดกรุงโรมเอาไว้ ส่งผลให้เขาขึ้นเป็นผู้ปกครองดินแดนตะวันตกอย่างสมบูรณ์แบบ กฤษฎีกามิลาน การสิ้นสุดยุคแห่งการประหัตประหาร หลังชัยชนะ คอนสแตนตินได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ต่างจากจักรพรรดิคนก่อนๆอย่างสิ้นเชิง ในปีคศ สามร้อยสิบสาม เขาได้ออกกฤษฎีกามิลาน ร่วมกับลิซินิอุส ซึ่งเป็นผู้ปกครองร่วมในภาคตะวันออก กฤษฎีกานี้ไม่ใช่การประกาศให้คริสตศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แต่เป็นการประกาศเสรีภาพทางศาสนา และยุติการประหัตประหารชาวคริสต์อย่างเป็นทางการ นี่เป็นการพลิกผันครั้งใหญ่ครับ เพราะมันทำให้คริสตศาสนาเปลี่ยนจากความเชื่อใต้ดินที่ถูกไล่ล่า ให้กลายเป็นศาสนาที่ได้รับการยอมรับ และมีสถานะทางกฎหมายในจักรวรรดิโรมัน แม้ว่านักประวัติศาสตร์จะยังคงถกเถียงกันอยู่ว่า การตัดสินใจนี้มาจากศรัทธาส่วนตัวที่จริงใจ หรือเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองอันชาญฉลาด เพื่อโอบรับพลังทางสังคมที่กำลังเติบโตของชาวคริสต์ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม คอนสแตนติน ก็คือผู้ที่เปิดประตูให้คริสตศาสนาก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ ตอนที่ สาม จากกรุงโรมสู่คอนสแตนติโนเปิลและรากฐานแห่งศรัทธา เมื่อคอนสแตนตินเอาชนะลิซินิอุสคู่แข่งสุดท้ายในปีคศ สามร้อยยี่สิบสี่ เขาก็ได้เป็นจักรพรรดิโรมันแต่เพียงผู้เดียวครับ และด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จนี้เอง เขาได้สร้างมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ยั่งยืนอีกสองอย่างขึ้นมา การสังคายนาแห่งไนเซีย The Council of Nicaea สามร้อยยี่สิบห้า เอ ดี ในฐานะผู้ปกครองสูงสุด คอนสแตนตินเห็นความจำเป็นในการสร้างความเป็นเอกภาพทางความเชื่อ จึงได้เรียกประชุมบรรดาบิชอปจากทั่วจักรวรรดิมาที่เมืองไนเซีย เพื่อสะสางประเด็นทางเทววิทยาที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องแอเรียนิซึม ผลจากการประชุมครั้งนี้คือการประกาศหลักข้อเชื่อไนซีอินครีดซึ่งกลายเป็นหลักศรัทธาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของคริสตนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ การสถาปนากรุงคอนสแตนติโนเปิล สามร้อยสามสิบ เอ ดี นี่คือความสำเร็จด้านการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ คอนสแตนตินตัดสินใจย้ายศูนย์กลางอำนาจจากกรุงโรมที่ทรุดโทรมไปยังเมืองไบเซนเทียมที่ตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ระหว่างยุโรปและเอเชีย เขาได้ก่อตั้งเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ และขนานนามว่าโรมใหม่ ก่อนจะเรียกชื่อตามเขาว่า กรุงคอนสแตนติโนเปิล เมืองนี้ได้กลายเป็นมหานครแห่งยุคกลาง และเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่คงอยู่ต่อมาอีกนับพันปีเลยทีเดียวครับ คอนสแตนตินมหาราชได้รับการบัพติศมาเป็นคริสตนิกชนอย่างเป็นทางการ ก่อนที่เขาจะสวรรคตไม่นานในปีคศ สามร้อยสามสิบเจ็ด มรดกของเขาคือ การที่เขาได้ปลูกฝังรากฐานที่มั่นคงให้กับศาสนาคริสต์ และได้วางจุดเริ่มต้นที่ทำให้จักรวรรดิโรมันกลายเป็นรัฐคริสเตียนอย่างแท้จริง และนั่นคือเรื่องราวของคอนสแตนตินมหาราช The Human ผู้กำหนดชะตาชีวิตของจักรวรรดิโรมัน ด้วยวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญในการหลอมรวมอำนาจและศรัทธาเข้าด้วยกัน คุณคิดว่าการที่คอนสแตนตินทำให้ศาสนาคริสต์กลายเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจรัฐโรมันนั้น เป็นสิ่งที่ดีต่อศาสนาในระยะยาวหรือไม่ หรือเพียงการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่นำมาซึ่งปัญหาอื่น ๆ ตามมาอีก คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง Up to Truth กับซีรีส์บุคคลพลิกโลก เพื่อไม่ให้พลาดการค้นพบมนุษย์ ผู้กำหนดประวัติศาสตร์โลกใน อี พี ถัดไป แล้วพบกันใหม่ครับ